ทางปัญหานะเธอเนี่ย แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องทางการ
โรคจิตโรคจิตโรคจิต
เออ
ไปโรงพยาบาลศรีธัญญาด่วน
เอาละที่จะเข้าโหมดจริงจัง ขำกันไม่หยุดแล้ว
โอเคโอเคโอเค จริงจังวันนี้
นี่เจอแค่บทสวดเดียวทั้งขำขนาดนี้
หมดโอเคหมดของหมอปลา
อันนี้
เอามาเฮ้ยเดี๋ยวหมดจริงจังสิ โอ้ยอย่าค่ะ
อันนี้โรงเรียนเก่าคุณน้ำเป็นมันเป็นสนามรบเก่าใช่ไหม แยกย้ายแยกย้าย
ไม่รอเล่นกันเล่น
เอาเอาเอา
เอาหลังรบเก่าแล้วไงต่อ
ก็คุณน้าก็ไม่ได้รู้อะไรคุณน้าก็เป็นนักเรียน คราวนี้เมื่อก่อนคุณน้าเป็นนักมวยใช่ไหมก็ต้องไปนอนที่โรงเรียนไง ก็ไปนอนโรงเรียนอยู่ๆไม่รู้คิดแผลงๆอะไรกันนักมวยด้วยกันสองคนชวนกันเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน
โอ้โห
โอ้โห
ตามปอ
ปปปสี่
ปสี่ไปต้องมวย
ก็จะเท่าวานแล้วนี่
ต้องเป็นวานแน่เลย
เพราะว่าจะขึ้นปสี่แล้ว
นั่นแหละ
คราวนี้คุณน้า
ผีเข้าแน่
ก็เล่นก็เด็กมีแต่พี่มมีมสองมสามได้ไง
ทำไมปาไม่รู้
อยู่ๆนะพี่เป็นน้าคุณน้าไปนอนเป็นอาคารเก่าอะไร เป็นแบบครึ่งปูนครึ่งไม้ป่ะอยู่ก็ปีนขึ้นไปปีนเสาขึ้นไปอยู่ที่สองชั้นสอง
แล้วก็
ไปซ่อนแอบไง คราวนี้แล้วก็มีคนแบบวิ่งไปซ่อนข้างหลังด้วยอะไรเงี้ย อยู่ๆมีอยู่ๆรุ่นพี่ก็ปีนลงมากันหมดเลยปีนลงมาจากชั้นสองปีนรีบๆลงมาเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องนอนไปนอน
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่พูดเลยนอน ก็งง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเล่าให้ฟัง เล่าตอนนี้เลย
เขาบอกเจออย่าทัก
ใช่คราวนี้ก็เลยถามเล่าตอนนี้เลยเราก็บอกว่า เมื่อกี้อ่ะปีนขึ้นไปแอบกันอยู่ห้าคนข้างบนชั้นสอง
เฉพาะพี่พี่
ใช่ คราวนี้ก็เลยเห็น คนเดินอยู่ เดินอยู่ก็ชี้ชี้มือบอกว่า มึงลงไป
โอเค
อะไรประมาณนี้
ไปแล้ว
ก็เลยก็เลยที่ว่า คราวนี้ ก็ไม่มีอะไรตื่นเช้ามาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังอะไรกัน อีกวันหนึ่งก็คืออยากรู้ว่ามันคือใครอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ก็ไม่เจอ <laughs> ฉลามไม่อะไรเลย
ชื่ออะไรนะ
ฉลามครับฉลาม
จาว่าไม่จาว่า
จะว่าอยู่ซอยนู้น ใช่ลูกไม่ใช่
ไม่ใช่
น้าเลย ก็ขึ้นไป
น่ากลัว น่ากลัวน้องหัวเราะ หัวเราะน่ากลัว
เฮ้ยน้องคนเมื่อวานน้องคนเมื่อวาน
หัวเราะอะไรกันน่ะน่ากลัว
คนเมื่อวานเด็กคนเมื่อวานชอบขำน้องคนนี้เพราะว่าน้องคนนี้
หัวเราะไง
เหมือนไซตามะไงไซตามะ
ไซตามะ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนฟังฟังก่อน
คราวนี้
เรื่องผีแตกวงไปแล้ว
คราวนี้
ฟังก่อน
ก็ขึ้นไป สักพักก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอยู่ๆเสียงดนตรีไทยก็ดัง ตึ้ง ใครได้ยินเสียงดนตรีไทยตอนกลางคืนนี่ก็จะรู้นะว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนเฮ้ยจะได้ลำดูจะได้ลำดูจะอยู่ได้ลำเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงวันหลับก่อนวันหลับวันหลับแล้ว
เออเอาแล้วเอาแล้ว เออเอาแล้ว สักพักสักพักก็ เดินเข้าไปในห้องภาษาอังกฤษ
ว้าว
ก็ไม่เจอ เดินเข้าไป ห้องเก็บอุปกรณ์ไม่เจอ
การเรียน
คราวนี้เข้าไปห้องดนตรีไทย เข้าไปห้องดนตรีไทยก็ไม่มีอะไรใช่ไหมก็
ดนตรีไทย
มองไปทางซ้ายทางขวา ก็มองมองมอง เจออะไรบางอย่างปึ้ง
ร้อง
อย่ากรี๊ด กรี๊ดจะได้ห้ามกรี๊ดถ้าไม่กรี๊ดจะเจ็บคอเป็นยังไง
ไม่คือหนูยืนอยู่ในนี้
ทำไมอยู่ดีแล้วพี่ก็บอกว่าตกใจแล้วมันก็ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะล้มจะล้ม
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม
อุ้ย
เราจะล้มเราจะล้ม
อุ้ย
เห็นไหมผีผีผีเห็นไหมผีผีผี
อุ้ย ผีผี
ใช่เหรอ
ผีผีเลย
ผีสิงมอไซค์แล้วผีสิงมอไซค์ผีสิงมอไซค์เฮ้ยขยับไปด้วยไหม
ผีสิงมอไซค์
ไม่ใช่ละ
เหนื่อย นะมีใครมีใครมีเรื่องเล่าบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะลองเล่าต่อ
หมดแล้ว